นะครับผมตัวนี้เราจะเปลี่ยนท่อให้ด้วย ท่อตัวนี้จะเป็น เอส เค เอส นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะออกนะครับข้างเดียวนะนะครับผมก็คือเป็นท่อคู่นะครับสไตล์เป็นท่อคู่เลยออกข้างเดียวนะครับปัจจุบันก็ปัจจุบันก็คือต้องออกเอเวอเรสต์ก็คือต้องติดท่อนะฮะลูกค้าด้วยนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆเนี้ยเราก็ตกแต่งให้กับลูกค้าฟรีนะครับ ภายในนะครับตัวนี้จะเป็นโทนสีดำนะครับผมตรงแผงประตูนะครับผมเป็นโทนสีดำอ่าแล้วก็หน้าปัดนะครับขนาดแปดนิ้ว ส่วนหน้าจอกลางนะครับผมขนาดสิบสองนิ้วเพราะตัวนี้มีกล้องรอบคันนะครับผมแล้วก็เกียร์อัตโนมัติหกสปีดตัวนี้นะครับผมมีระบบปรับนะครับผมก็คือสามารถปรับโหมดโหมด Eco นะครับประหยัดน้ำมันก็ได้นะครับผมและตัวนี้ก็มีระบบ Start Stop นะครับผมเพราะตัวนี้รองรับ Euro ไฟว์นะครับ มี push start นะครับเบาะหนังนะครับแล้วก็ปรับนะครับ เบาะปรับนะครับผมเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะแล้วก็มีที่ด้านหลังด้วยนะครับผมคันนี้โอเคไหมครับคันนี้สวยนะครับผมสวยเลยทีเดียวนะครับด้วยความที่เป็นสีเดิมนะครับสีที่มาจากโรงงานเลยก็เป็นสีขาวมุกนะครับหรือลูกค้าอยากได้แบบแต่งแบบสีไหนนะครับหรือเป็นการ wrap สีเราก็สามารถทำให้กับลูกค้าได้หมดนะครับผมคุณภาพนะครับในการ wrap เรามาตรฐานนะครับคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับผมให้กับลูกค้านะครับผมก็คือมีการรับประกันและการแนะนำการใช้งานของรถนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเป็นคนแนะนำนะครับการใช้งานของรถอีกทีหนึ่งให้กับลูกค้านะครับผม ถ้าอย่างไรนะครับลูกค้านะครับ สนใจโทรมาปรึกษาผมได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการนะครับตั้งแต่กระบวนการเริ่มจัดไฟแนนซ์หรือลูกค้าจะซื้อสดก็ได้นะครับผมลองเข้าไปดูที่ช่องผมได้นะครับพิมพ์คำว่าจารึกฟอร์ดได้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ